ทำไมระหว่างที่รอลูกค้าเนี่ยไม่เตรียมของไม่จัดโต๊ะรอ ต้องให้ลูกค้ามาถึงร้านก่อนแล้วถึงเตรียมมันเสียเวลาไหมทำไมไม่รู้จักเตรียมตัว
นี่ ผมพูดถึงนี่แล้วขนลุกเลย เรื่องนี้มันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราเตรียมของรอลูกค้าใช่ไหม มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ว่า มันอธิบายไม่ได้ พอเตรียมปุ๊บลูกค้าจะไม่มาทันทีก็เลยเลือกที่จะไม่เตรียมให้ลูกค้ามานั่งรอดีกว่า เพราะว่าของที่แกะออกมาที่เอาออกมาใช้เนี่ย เพราะถ้าลูกค้าไม่มาก็ต้องทิ้ง แล้วของแพงด้วยซื้อมาหลายชิ้น เพราะเดี๋ยวนี้ใช้อะไรหลายชิ้นมากต้องซีลต้องแกะ บางทีคิดว่าลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ายังไงมาแน่ เขาก็ต้องมีอะไรสักอย่างไม่รถยางแตกยางอะไรก็ประมาณนั้นอ่ะ เนี่ยขนลุกไปหมด พูดถึงเนี่ย ดูดิเนี่ย อ่ะ เนี่ย เหมือนวันเนี้ย ดูเนี่ยของอยู่แบบเนี้ย เนี่ยไม่มา คราวหลังอย่า จำไว้นะช่างสักมือใหม่นะ อันตรายเกิน